น้ำตกห้วยตึกชู สวนคุณย่าแคมปิ้งวิว บ้านโอปังโก ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นน้ำตกที่อยู่ในสวนยางพาราที่สวยงามมากๆครับ ที่นี่ไม่พลุกพล่านนะครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับคุณผู้ชม ที่นี่คือน้ำตกห้วยตึกชูบ้านสวนคุณย่าแคมปิ้งวิวนะครับ สวนคุณย่าแคมปิ้งวิว บ้านโอปังโก ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาถามนักท่องเที่ยวครับ สวัสดีครับ ที่นี่เขาเปิดนานหรือยังครับเนี่ย เพิ่งจะเปิดเหรอครับ เอาแล้วในสมัยก่อนตอนที่ยังไม่เปิดเราเข้ามาเที่ยวได้ไหม ตอนที่เขายังไม่เปิดเป็นทางการเราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถเข้ามาเที่ยวได้ไหม ยังไม่ได้เขาไม่ให้เข้ามาเหรอครับ สมัยก่อนจะขึ้นไปด้านบนใช่ไหม อ๋อ เมื่อก่อนตรงตรงนี้ยังไม่เปิดใช่ไหม อ๋อ อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับ นี่นักท่องเที่ยวมาจากที่ไหนครับเนี่ย บ้านหมู่บ้านนี้แหละ บ้านโอปังโกนี่ใช่ไหมครับ แล้วน้ำตกนี่มันไหลไปลงที่ไหนครับเนี่ย นี่ รู้ไหม มันมันก็ไหลผ่านหมู่บ้านใช่ไหมเนี่ย เข้าไปในหมู่บ้านไหม อ๋อ อ่าโอเคนี่น้องๆนักท่องเที่ยวเขาเอาขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้ ทุจ้า โอเค เก่ง นั่นแหละครับคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศของ น้ำตกตรงนี้เรียกน้ำตกห้วยตึกชูเหมือนกันใช่ไหม น้ำตกห้วยตึกชูนะครับ สวนคุณย่าแคมปิ้งวิว บ้านโอปังโก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ สวยงามครับ น้ำตกห้วยตึกชู บ้านโอปังโก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ นี่คือน้ำตกห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ในบริเวณของ สวนคุณย่าแคมปิ้งวิว บ้านโอปังโกอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ